สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนลนะคะ พามาดูริมทางวิวริมทางเข้าเมืองนะคะ จากบ้านมาตลาดในเมืองก็หกกิโลนะ วิ่งตรงมาแป๊บเดียวสิบนาที สวยไหมคะ อันนี้ตอนกลับนะคะ กลับแล้ว เข้าเมือง ขากลับเข้าบ้านนะคะ เรากำลังวิ่งชนดอย <laughs> วิ่งไปหาดอย จุดนี้สวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ หมอกเต็มภูเขาเลยนะคะ สวยไหมคะ ภูเขาบ้านหนูสวยไหมคะ ช่วงนี้จะต้นไม้จะเขียวขจีนะคะ เป็นหน้าฝน สวยภูเขาสวยมากเลยค่ะ เขาเรียกดอยนะคะ ดอยหนอก ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ โค้งเดียวก็ถึงบ้านแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปชมไลฟ์สด แล้วก็ดูช็อต แวะเข้ามาชมให้เจ๊หงขอบคุณมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเนอะบุญรักษาพระคุ้มครอง ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย